สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชัดเจนแล้วไปต่อหรือพอแค่นี้ แพท ณปภาเคลียร์ใจผ่านแฉ ปมข่าวเลิกนาย เผยความจริงแบบนี้ นักแสดงสาวแพท ณปภาที่เผชิญข่าวรักๆเลิกๆกับนายณภัทรแฟนหนุ่มดีกรีตำรวจมาตลอดวันที่ผ่านมา ล่าสุดแพทออกมาเคลียร์ชัดๆในรายการแฉ พร้อมเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ได้ฟังกันว่า สถานะตอนนี้ของตนกับหนุ่มนายไม่ได้ใช้คำว่าเลิก แต่ใช้คำว่าเพลาๆเบาๆลงหน่อยยังคุยกัน แค่ไม่ได้ใกล้ชิดเหมือนเดิม นอกจากนี้แพทยังเผยเรียกเสียงฮาว่า เรื่องทั้งหมดแพทจะไม่ต้องมาพูดเลย ถ้าเรสลูกชาย ไม่หลุดพูดกลางรายการคุยแซบโชว์ไป เราอุดปากไว้ไม่ทัน ตั้งแต่วันนั้นตัดสินใจคบกันเพราะลูกเลือกแล้ว ลูกชอบคนนี้ น้องสาวเป็นคนแนะนำให้รู้จักกัน ก็รู้จักกันได้ไม่นาน เพราะแพททำรายการเกี่ยวกับคนโสด แล้วอยากได้หลากหลายอาชีพ น้องสาวก็แนะนำเขามาให้ออกรายการ ก็เลยเหมือนคุยกันต่อเนื่อง จนลูกมาโป๊ะกลางรายการ ก็เลยคิดว่าต้องพูดแล้ว เพราะคนจะต้องจับผิดเราแน่ๆ เวลาไปไหนมาไหน แพทจะอยู่ตรงนี้ได้ ต้องอย่าโกหก ก็เลยพูดไปเลย และเริ่มมีนักข่าวโทรมาถาม วันลอยกระทงถือว่าเลิกงามยามดีก็เปิดเลย และปิดทันทีภายใน หก ชั่วโมง เพราะในโลกโซเชียลเป็นหูเป็นตาให้ ทันทีมีมาเม้นว่าเห็นไปนั่นไปนี่กับคนอื่น เราก็เลยกลัวว่าจะตกที่นั่งมือที่สาม เพราะระหว่างที่คุยกับเขาอยู่ ก็ไม่เคยรู้ประวัติอะไรของเขามาก่อน ก็เลยปิดก่อน เพื่อถามให้รู้เรื่องว่าใคร เขาก็อธิบายว่าตอนนั้นยังเคลียร์กับแฟนเก่าไม่จบ ยังมีเรื่องให้คุยคุยกันอยู่ ก็ให้ไปเคลียร์ให้เรียบร้อยว่าอะไรยังไง ส่วนเรื่องหลุดพูดกลางรายการและแคปชั่นคำคมที่เธอโพสต์นั้น คนก็ไปติดความหมายว่าเลิกกันแล้ว แต่จริงๆ แพทยังไม่ได้พูดคำนั้น แค่อยากให้เบาลง และการที่แพทเปิดตัวเพราะเป็นการให้เกียรติเขา ว่าวันนี้เราอยากศึกษาคุณ คนเรามีความคิด สังคม ครอบครัวคนละแบบกัน และตอนนี้แพทแค่ต้องการคนที่ไปกับเราได้ในทุกที่ สถานะตอนนี้คือเบาลงมาหน่อยยังไม่เลิก คนแซวเยอะก็เขินเหมือนกัน คุยกันว่ามันขยับขึ้นมาได้ เราก็ไปกันต่อ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ